สวัสดีครับ 12 ตุลาผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกับฝากของดีธนสิทธิ์นะครับ ก็ อันนี้คือผ่านไถนะฮะ เคยได้ยินไหมครับ เป็นของมงคลของธนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่คนไทยเชื่อกันว่านะฮะ ทุกอย่างจะผ่านตลอดนะครับ ผ่านอุปสรรคผ่านอะไรต่างๆ หรือบางท่านก็ปลูกบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่ก็ ใช้เพื่อพลิกดินนะครับ นะฮะพลิกดินจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ อันนี้ชิ้นเล็ก นะครับ รับประกัน แท้นะฮะแท้แน่นอน ดูได้เลยครับ เห็นไหมฮะ ความเก่า เห็นไหมครับ ความเก่า ดูได้เลย ก็นี่ฮะนี่ก็อีกชิ้นหนึ่งสองชิ้นนี้ขนาดต่างกันนิดนึงนะครับ ขนาดจะต่างกันนิดนึงคืออันนี้ชิ้นนี้จะเล็กกว่า นะครับ ชิ้นนี้จะเล็กกว่านิดหน่อย เดี๋ยวนะ นี่ ดูได้ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนนะครับ <laughs> เล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เก่า นะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็ บางท่านก็นำไปตัดฮะตัดเป็นชิ้นเล็ก แต่อย่างเงี้ยเป็นผ่านไถชิ้นใหญ่นะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วกับทางวัด ถ้าสนใจก็เดี๋ยวค่อยหาข้อมูลให้นะฮะเพราะผมได้มานะครับ ชิ้นหนึ่งลูกค้าเอาไปแล้วนะครับนี่ชิ้นหนึ่ง นะครับ ชิ้นใหญ่ชิ้นสุดท้ายนะฮะ แล้วก็นี่ สนใจชอบทักได้ อยากรู้ว่าจริงอย่างที่เราพูดหรือไม่นะครับ เข้าไปค้นหาใน YouTube นะฮะ เข้าไปหาดูความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ผ่านไถพุทธคุณดีอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวก็คงเจอนะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณครับ